ท่านได้รับบัญชาจากนายกรัฐมนตรี
ให้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ต้องทำซอฟต์พาวเวอร์เรื่องควายให้สำเร็จให้ได้
ครับ
และต้องส่งเสริมควายทุกประเภทที่อยู่ในมือของเกษตรกร
ครับ
ไม่ว่าจะมีควายแคระส่งเสริมควายแคระใครมีควายยักษ์ส่งเสริมควายยักษ์ประกวดให้เขาใครมีควายงามต้องส่งเสริมต่อ
ครับ ครับ ต่อไปอาจจะมีควายแสนรู้ควายแฟชั่นอีกนะครับ
นะฮะ ครับ ถูกต้องครับนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอ่ะพูดถึงกาฬสินธุ์อีกมีควายยักษ์ก็มีควายงาม
ครับ ครับ ครับ
ควายงามก็มีควายเผือกกับควายดำด้วย
อ๋อ
ครับ
อ่าแต่เอาเผือกดำมาชิงแกลงกันนะ
ครับ
อ่าควายแคระมีแน่นอนครับไม่ทิ้ง ควายแคระมีแน่นอน
ก็
เป็นหยังเพชร
แต่ว่ายังไม่มีถ้วยพระราชทาน
เป็นหยังเพชร
แต่ถือว่าวันนั้น เป็น เวลาของถ้วยพระราชทาน
ครับ
นะครับก็พี่น้องเวลาไปโพสต์ก็บอกว่า
จัดที่มหา
ควายชนะเลิศ
โอ้รุ่นนี้สวยมากเลยครับผม
รางวัลถ้วยพระราชทาน จากมหาลัยกาฬสินธุ์
เผือกพอพันธุ์ครับผม
ครับ
อ่าโพสต์อย่างนี้เลย
จัดที่ไหนนะฮะ
จัดที่มหาลัยกาฬสินธุ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวในเมืองหรือนอก
อยู่ในเมืองครับ
ในเมืองนะครับ
อยู่ในเมือง
ครับ
อยู่ใกล้กับปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ครับ
นะครับ
จัดเป็นปีที่สอง
จัดเป็นปีที่สอง
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ครับ
เราจัดภายในกันก็โอ้โหขนาดภายในก็ยิ่งใหญ่นะครับ
ยิ่งใหญ่
ใช่ควายมาเยอะมาก
และวันนี้กาฬสินธุ์มหาลัยกาฬสินธุ์ไม่ทำไม่ทำแค่นั้นนะลุง
ครับมี
เราจะมีการเสวนาควายแห่งชาติ
ครับ
ครับ
ลองฟังดิ
ว่า
คนที่เป็นนักพูดอ่ะมีใครบ้าง ไม่อยากฟัง
ครับ
หนึ่ง ท่านปศุสัตว์จังหวัด
ครับ
สอง
ครับ
ท่านนายกสมบัติธรรมละเอียด
อ๋อครับ
ครับ
สามท่านรองผู้การอเนก
ครับ
สี่น้ำระพีพัฒน์
โอ้
อ่า
ครับ
เราจะจัดที่ชั้นเจ็ดอาคารสิบสองบรรจุคนได้เป็นพันคน
ครับ
วันนั้นเรา
ครับ
คนก็มาเบิ่งน้ำตัวนั้นเนาะ
ต้องเอานักศึกษาด้านเกษตรเข้าฟังทุกคน
มาเบิ่งควาย
ครับ
และเกษตรกรทุกท่าน
ครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบน่าจะยี่สิบแปดนะ
ใช่ใช่ครับ
ยี่สิบแปดมิถุนายนเตรียมตัวไว้ไปฟัง
นอก
รุ่นนี้รุ่นหยังครับผมหมอ
นอกจากจะมีประกวดควาย
รุ่นหยังครับเนี่ย
ครับ
ยังมีประกวดหลายอย่างครับในงานเกษตร
ฟันแท้สามคู่นะครับผมพอพันครับ
มีธิดาเกษตรด้วย
มีอยู่
ใช่
แล้วก็ธิดา
สี่โตลูก
ธิดากาแฟ
สาวใช่สาวประเภทสองด้วย
รอครับ
และวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคือท่าน
ตัวนี้เดินแล้วครับผม เดินละ
นายสัตวแพทย์ทรงศักดิ์ใจทานหมอโก้
ครับ
ครับผม
จะให้ความรู้แนวต่างๆในการที่จะเลี้ยงควายให้มีสุขภาพดีมีสุข
นี่ครับกวาดมาหลายสนามแล้วครับนี่ครับนี่
เป็นวิทยากร
ครับ
ผมเป็นคนถาม
นี่ครับ
ครับ
เป็น moderator
สนามนี่เพิ่นสีโอเคบ่ถาเบิ้งเด้อครับพี่น้องครับ
นะครับ วันนั้นรับรองได้ครับพี่น้อง
อยู่ที่อยู่ที่ท่านเปา
เรียนเชิญพี่น้องแล้วก็
ถึงสามนี่แหละครับผม
ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้สั่งการแล้วนะ
ท่านเปาทั้งสามครับติดตามนะครับพี่น้องครับ
เอาเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทั้งจังหวัดเข้างานนี้เพื่อฟังเวทีเสวนาลง
อีกท่านหนึ่งที่ผมอยากให้เชิญนะฮะเพราะผมเห็นวันนี้ท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องควายดีมาก
ครับ ครับ
เชิญท่านมาเป็นประธานท่านอ่านจากที่เตรียมให้นิดเดียวนอกนั้นท่านกล่าวสดเลยนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับผม
โอ้ยังไม่กล้า
ถ้าท่านมีเวลาให้ครับผม
แต่ถ้าท่านเอาด้วยเป็นเกียรติ
นั่นแหละ
อ่า
ท่านวันนี้ผมประทับใจมากท่านพูดแล้วก็ท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องควายท่านพูดได้ยาวและประทับใจมาก
ครับ ครับ ตอนนี้ผมในฐานะที่เป็นคนในจังหวัดของท่านนี่ผมกล้าบอกว่าถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดที่หล่อที่สุดในเมืองไทยผมว่ากาฬสินธุ์คนหนึ่งแล้ววะ
<laughs> เห็นไหมที่ท่านจำได้ท่านบอกอยากให้ประกวดทุกเดือน
ฮะ อ้าว ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่งบประมาณท่านแหละ หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับน้องพายขวัญครับจากพุทธดีฟาร์มเป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่สายเพชรอุดรจากขอนแก่นครับดีใจด้วยนะครับผม
ขอ
รางวัลรองอันดับที่สอง นะฮะ ในงานมหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์กาฬสินธุ์ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับเพชรธัญญาครับจากวีระชัยฟาร์มครับลูกของเบิ้มพลังกับแม่สายแก้วฟ้าจากบ้านบ่อกาฬสินธุ์ครับ
เอาควายขยับด้านข้างครับเหลือสองตัวเดินมาคู่กัน
เหลือสองหมายเลขสองตัวครับ
เอาละฮะ
ก็คือหมายเลขหนึ่งเจ้าทรัมป์ครับน้องผู้หญิงจูงนะครับผม
เจ้า ทรัมป์
เจ้าทรัมป์จากนิลนีฟาร์มควายงามเขาใหญ่ครับ
นี่ก็ นี่ก็แชมป์มาหลายสมัย
ครับ
แกรนด์แชมป์มาหลายครั้ง
ครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสียแชมป์หรือเปล่า
ไม่แน่
ส่วน
หมายเลขสามแล้วฮะ
หมายเลขสามคำแพงครับ
คำแพ้
จากสอสมัยฟาร์มจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับเป็นลูกตัวไหนฮะ
เป็นลูกของเจ้าซันกับแม่คำแก้วครับ
ลูกเจ้าซันนี่พ่อมันเป็นควายดำประจำอยู่ฟาร์มนี่แหละที่สอสมัยฟาร์มเจ้าซันเนี่ยเป็นลูกของเจ้าเปรียวใหญ่เฮ้ยปังแปดริ้ว
ครับ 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 บางแปดริ้วครับ
ปังแปดริ้วเป็นปูทวดมันคือไอ้เปรียวใหญ่ สายนี้เป็นพ่อเป็นควายดำสายนี้ ลูกตัวไหนนะเบอร์หนึ่งเจ้าทำลูกตัวไหนคุณหมอ
เบอร์หนึ่งเจ้าทำลูกของแก้วฟ้าครับ
อ่าแก้วฟ้าเป็นควายเผือก สวยทั้งคู่
ครับ
งามทั้งคู่ ไม่รู้ว่ากรรมการ ตัดกันตรงไหน
ครับ
พี่น้อง มาลุ้นดิครับสองตัวนี้เคยแชมป์เคยการแชมป์มา
เคยสลับกันแพ้ชนะมาหลายรอบ
ถูกต้องใครคิดว่าวันนี้ขออนุญาตปรบมือครั้งเดียวนะครับ ใครคิดว่าแชมป์ยังอยู่ที่เบอร์หนึ่งเจ้าแชมป์เหมือนเดิมขอเสียงปรบมือครับ
โคราชใช่ไหมครับ
จากโคราช
ครับ
คนจูงดมยาแล้ว ใครคิดว่าแชมป์ควรจะเปลี่ยนมือได้แล้วเป็นหมายเลขสามคือ
<laughs> ขอนแก่น
น้องคำแพงขอเสียงปรบมือครับ
โอ้ใกล้เคียงกันเลยครับ
เอาละฮะ ต้องบอกว่าดีคนละแบบเด่นคนละอย่าง
ใช่ครับ
แต่สูสีกันจริงๆนะครับ
ขอนแก่นหรือนครราชสีมา ดนตรีพร้อมไหมครับ
พร้อมครับมาแล้วครับดนตรีมาแล้ว
ดนตรี มาแล้วนะฮะ ดนตรีพร้อมนะฮะหนุ่มสุดหล่อนะฮะแฟนเป็นดาราหนังนักร้องเจ้านี่
อ๋อครับ
มันหล่อมันเลยได้เมียงาม
ครับเพราะเอาเครื่องช่วย
และ ชนะเลิศในงาน มหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์ กาฬสินธุ์ครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
จังหวัด จังหวัด นครราชสีมาครับผม
เจ้าทรัมป์นะฮะจากนนนีฟาร์มเขาใหญ่เป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่นางพญาจากนครราชสีมาและรองอันดับหนึ่ง นะฮะเจ้าคำแพงครับจากสอสมัยฟาร์มเป็นลูกของเจ้าซันกับแม่คำแก้วจากจังหวัดขอนแก่น